เพื่อนๆดูลูกเป็ด Kitty ออกลูก เห็นไหมคะ Kitty ได้เป็ดน้อย 12 ตัว วันนี้เห็นไหมเอ่ย อันมา forsiktig ลูก Ikke gå นะ แม่เป็ดห่วงลูกเห็นไหมคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลย 12 ตัว Hei Dati har du fått unge? วันนี้ช่วยยกออกมาจากเรือ เดินตามหมามี เดินเป็นแถวเลย รีบรีบรีบเดี๋ยวไม่ทันหมามี ดีเบินกันหญ้ามันสูงมันจะได้กำบัง ไอ้พวกนกเหยี่ยวนกกา ที่ชอบมาขโมยลูกเป็ดลูกไก่ค่ะนกอินทรีนี่จะขโมยแต่ตัวแม่ นกพญาอินทรีจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ส่วน Kitty ทำตรงนั้นคือเหมือนทำเป็นกับดักนะคะ เป็นตัวไล่นก ไล่เหยี่ยวจะเหมือนจะมีนกใหญ่ คอยคุ้มกัน <laughs> นกพลาสติกเอามาหลอกพวกนกเหยี่ยวค่ะ ตัวไล่นก เห็นไหมแม่เป็ด จริงๆไอ้ตัวนี้น่ะนิสัยดีนะแม่เป็ดตัวนี้นะอุ้มได้ แต่พอมีลูกแล้วห่วงเข้าใกล้ไม่ได้จะจิกเรา ความเป็นแม่เนาะออกพาลูกออกไปหาอาหาร น่ารักเชียวธรรมชาติ เอาเข้าไปดู ดูเดินกันไปตามกันเป็นฝูงเลย น่ารักดูยากหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นรก ดูหน้า ดูหน้าอีกตัว ดีใจ ดีใจได้กลัวลูกเป็ดไอตัวเนี้ยนิสัยไม่ดีเนี่ยไอตัวเนี้ยชอบจิกตัวอื่น เดี๋ยวให้อันล่าจัดการเลย แอบไปฟักไข่ในออกไปแอบไปไข่ใส่รังเขาพอเขาออกลูกก็จะไปไล่จิกเขาเกิดมาก็กินหญ้าไปแล้วหัวดุดุดุสอนลูกกินหญ้า 12 ตัว ค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ จะไปนอนต่อเพิ่ง7 โมง Kitty มาทำคลิปลูกเป็ด ออกมาช่วยลูกเป็ดลงมาจากเรือ เดี๋ยวจะต้องเฝ้าแล้ว ให้แฟนเฝ้าให้อันว่าเฝ้าเดี๋ยวเหยี่ยวมาขโมย bye bye ค่ะเพื่อนๆ